สวัสดีค่ะ อยู่กับอู่ผู้ใหญ่แปะนะคะ ในตอนช่วงเช้าๆนะคะ ของวันนี้เนาะวันนี้มีรถมาลงใหม่ด้วยกันทั้งหมด2คันนะคะ มีรถมาลงใหม่ด้วยกันทั้งหมด2คันค่ะ เป็นหัวลากคัสซีนะคะ เป็นทั้งคันค่ะ หัวลากคัสซีนะคะ หัวสวยมากๆเลย คันขาวนะคะ ที่กำลังจะลงนะคะ ตัวนี้เป็น JO5D ค่ะ JO5D 175 Turbo Common Rail นะคะ เป็นหัวตอนเดียวค่ะ คัสซีเรียวปลายนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวจะพามาดูอีกทีตอนลงเสร็จด้วยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังยกลงนะคะ หัวสีขาว เดี๋ยวรถลงเสร็จนะคะ จะพามาดูภายใน แล้วก็ดูเครื่องเกียร์นะคะ โฟล์คลิฟต์แรงไม่พอนะคะ ต้องใช้รอกดึงช่วยด้วยนะคะ ไว้เอานาลงเอานาลง หัวสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ชุดแต่งไม่มีมานะคะ ไม่เป็นไร เราก็จัดเต็มให้นะคะ เป็นชุดแต่งให้นะคะ เราจะดูหลักๆอยู่ที่3ตัวนะคะ หัวเครื่องนะคะ แล้วก็ดูคัสซีนะคะ หัวไม่มีผุไม่มีขาดอย่างนี้ก็โอเคนะคะ ภายในสวยงาม
บ่ต้องร้องไหมไอ้กระทะน่ะมันอยู่ด้วยกัน
อีกฝั่งหนึ่งนะ สวยงามมากๆเลย เป็นหัว FC นะคะ ตอนเดียวค่ะ สีสวยงามมากๆเลย เปิดประตูเลย ถังน้ำมันนะคะ เป็นถังเหลี่ยมค่ะ ของฮีโน่เลยนะคะ ของเมกาเลย <laughs> จุดแหนบนอกมาประมาณนี้เลยนะคะ คัสซีสวยงามค่ะ ดูคัสซีนะคะ คัสซีดำเนียมเลยค่ะ เป็นเครื่องนะคะเป็นเกียร์ค่ะ เครื่องนะคะ แป๊บยังดูสวยงามอยู่เลยค่ะ สีน็อตนะคะ ยังไม่ลอกเลย สวยงามค่ะ ภายในนะคะ ภายในนะคะ เราก็จะเช็ดล้างทำความสะอาดให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเปื้อนคราบน้ำมันอยู่นะคะ เราก็จะทำความสะอาดถอดซักล้างพร้อมประกอบใหม่ให้เลยค่ะ เบาะพร้อมหุ้มใหม่ให้นะคะ เป็นเบาะหนัง VIP ให้เลยค่ะ สนใจนะคะ เข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะคะ ราคาเบาๆค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง4สูบค่ะ สวยงามค่ะ คันนี้นะคะ JO5D เดี๋ยวจะพามา ดูเครื่องนะคะ สวยงามขนาดไหนเนาะ วับยกหัวให้หน่อย คันนี้เป็นเกียร์ช้านะคะคันนี้เป็นเกียร์ช้าค่ะ เกียร์ช้า เนาะเกียร์ช้าเนาะคันนี้ เกียร์ช้าค่ะ ขนาด โอ้โห เครื่องสวยมากๆเลยนะคะ เครื่องสวยงามมากเลยค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะคะ JO5D 175 Turbo Common Rail นะคะ เป็นน้องใหม่ค่ะเป็นน้องเล็กค่ะ เป็นรุ่นขายดีเช่นเดียวกันนะคะ เครื่องเงามีเงาเลยนะคะ สวยงามเลย กันความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีขาดนิดนึงนะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ มีขาดนิดนึงนะคะ ใต้หัวเก๋งนะคะ ไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุเนาะ ไม่มีผุนะคะ มีแค่กันความร้อนนะคะ ที่ขาดนิดเดียวเท่านั้นค่ะ งามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ น้องเล็ก ราคาประหยัดนะคะ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ สวยงามนะคะ เครื่องสวยมากๆเลย เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะคันนี้เนาะ ถังลมมิเนียมค่ะ ระบบลมระบบเบรกทิฟฟี่นะคะ เดี๋ยวพามาดูคัสซีใกล้ๆนะคะ นี่เลยค่ะ ไม่มี สนิมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ไม่มีสนิมเลย สีดำเมี่ยมเลยค่ะ เป็นคัสซีเรียวปลายเช่นเดียวกันนะคะ คัสซีเรียวปลาย ตัวนี้คัสซียาวประมาณ6 เมตร ถึงไหม6 เมตรเนาะ ถึงไหมคัสซีประมาณ6 เมตรเนาะ6 เมตรกว่าเลยนะคะ เกือบ7 เมตรเลยนะคะคัสซียาวมากๆเลย สวยงามนะคะ ไอเป็นถังน้ำมันจำเป็นนะคะ <laughs> ลงเลย สวยงามค่ะ หลังเก๋งนะคะ หัวสวยนะคะ เป็นหัวสวยเลยคันนี้หัวสีขาวนะคะ ภายในเราจะถอดซักล้างทำความสะอาดนะคะ พร้อมประกอบใหม่ให้ลูกค้านะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันติดอยู่นะคะ แล้วก็ จะทำความสะอาดให้ลูกค้าใหม่ทุกคันนะคะ เบาะก็จะหุ้มใหม่ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ สนใจนะคะเข้ามาดูเข้ามาสอบถามได้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ